โอ้ย ตั้งแต่รอบที่แล้ว ลูกชายอาวแดงน่ะ ให้ข่าวดีเรื่อง ผานดันดินชวนฟ้า Channel จากเพจ ชวนฟ้าเกษตรอินทรีย์ มาแล้วนะคะ แต่ปัญหาน่ะ แล้วมันจะประกอบยังไงล่ะทีเนี้ย ดูก็ดูไม่เป็น จะไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตก็ดูไม่เป็น เอายังไงดีล่ะเนาะทีนี้อุปกรณ์ก็อย่างเงี้ยแหละ อะไรวะเนี่ย ทำยังไงดีล่ะวะ แถวนี้ไม่มีใครเลยเหรอ เอาใครแล้วนั่น ใครแล้วนั่น เอาแดง
ยัง
เอาแดง
ยัง
ทำอะไรแล้วนั่น
รถถอนหญ้า
ถอนหญ้า เอาแดง เนี่ยดูสิ ชวนฟ้า Channel น่ะเขาส่งผานดันดินมาให้ฉันแล้วเนี่ย ลูกชายเจ้าน่ะมาบอกว่ามีของดีฉันก็ได้มาแล้วของดีเนี่ย ช่วยประกอบหน่อยนะ
ได้ได้ได้
ได้เหรอ
สบายมากเลย
แล้วเหรอเอายังไงเอายังไงมามามา มันก็ไม่ได้ถนัดมากเนาะเอาดูสิยังไง ใช่ไหม โอ้ยของเขาสวยจริงนะเนี่ยแข็งแรงดีนะเนี่ย เร็วๆเร็วๆอยากใช้งานแล้วเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
เออ ไหนดูสิทำยังไง อ๋อ อ้าว มันก็ไม่ได้ยากนะ เอาเดนช่วยหน่อย อ่ะพอฟังนี้ ใช่ไหมเนี่ย
อ่านั่นนั่นแหละ
เอาเอาเอา ช่วยกันช่วยกัน อืมโอเค เดี๋ยวนี้ ฐานเขาก็สวยดีนะเนี่ยนะ
แล้วก็แล้วก็นี่ก่อนต้องปิดไฟ
ใส่ไหนล่ะ
นี่นี่นี่
ใส่นี่ใส่นี่ใส่ไหนใส่ไหน ไหน อ๋อโยกนิดหน่อยค่ะ โยกนิดนึง เขาก็ออกแบบนะ
เอาน็อตตัวนี้เอาน็อตมาตัวนี้
มาอีกตัวนึง ออกแบบมาดีนะ ใช้งานดีด้วยเดี๋ยวเราไปลองกันเลยเนาะเอาแดงเนาะ
ได้ได้
เสร็จแล้วเราไปลองกันเลย
ให้ย้อนลงมาหน่อย
ลงมานิดนึง
เอาใส่รูรูกลางนี่นะ
นะคะ
รูกลาง
เอาแดงเขาก็เก่งเนาะดีนะเนี่ยอยู่ใกล้ ไม่นั้นฉันก็แย่นะนี่ ช่องกลางเหรอ
ช่องกลาง
นี่นี่ปรับได้กี่ระดับเนี่ย
สามระดับ
สามระดับเลย
สามระดับ
แสดงว่าตัวนี้ก็ใส่อีกด้านหนึ่งแน่ๆเลยใช่ไหมเอาแดง
ครับผม
ฉันใส่แล้วเนี่ย
ใส่เลยครับ
อ่าฉันเห็นฉันก็ใส่เลยเนี่ย
นี่แหละน็อตตัวนี้เลย
อ๋อแบบนี้นะ
อ้าวน็อตไปไหน
ทางนู้นเหรอ มีไหมฉันเอาไปแขวนไว้ต้นไม้นั่นใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ไหม เอาแดงไปดูสิ ง่ายนะเนี่ย ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้มันเอาไปไว้ตรงไหนล่ะเอาแดง ไว้ทางไหนเนี่ย ไหนดูสิอ้าวตัวนี้ไปไหนล่ะตัวเมียน่ะนี่นี่ตัวนี้
นี่ไงนี่
อืมฮึ เหลือตัวไหนล่ะ
อันนี้ก็นี่ไง
ใส่ตัวไหนล่ะ
อันนี้ไว้ใส่ใส่ท้องอ่าง
เนี่ยแหละถ้าฉันอยู่คนเดียวนะฉันก็จะเฟี้ยงเข้าป่า โอเค นะ
ครับ
โอ้ ของเขาออกแบบมาดีจริงนะนี่นะ นี่มันแท่นอะไรเนี่ยเนี่ย เอาไว้เชื่อมใส่ตรงไหนเนี่ย
ใส่ท้องอ่างมันไง
ท้องอ่าง
ใช่
ท้องอ่างท้องใครวะท้องอ่าง
ท้องอ่างก็
รู้เหรอรู้แต่ท้องฉันเนี่ยนะ เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว เห็นไหมคะประกอบง่ายนิดเดียว แค่มีอาวแดง ไม่ใช่คุณประกอบเองที่บ้านก็ได้นะคะ เราส่งให้คุณถึงที่ นะคะส่งแบบนี้ให้คุณถึงที่สนใจติดต่อเราชวนฟ้า Channel หรือ ชวนฟ้าเกษตรอินทรีย์ ผานดันดินชวนฟ้า ของเขาดีจริงๆไม่ต้องไม่แพงมากหรอก ราคาไม่ถึงหมื่น เขาจัดให้ ใช่ไหมอ่าวแดง
ใช่ใช่
เนี่ยรับประกันอ่าวแดง ผานเขาดีจริงๆ
พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาของชวนฟ้านะครับ ซึ่งมีเนื้อที่สี่ไร่ ใช้ผานดันดิน ที่ชวนฟ้าได้ทำเองนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ชมผลงานด้วยกันนะครับ ในเนื้อที่สี่ไร่นั้นเป็นที่ดินที่ไม่เสมอกัน และก็ชวนฟ้าได้นำผานดันดิน ปรับที่นานะครับเพื่อนๆสามารถรับชมได้นะครับ อี พี ที่ สามสิบ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือเป็นผลงานของผานดันดินครับ สิ่งที่เราได้ทำเริ่มต้น กับมือทำให้เราเห็นถึงความภาคภูมิใจ เพราะเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้มากทีเดียวครับ และทำให้เราหายเหนื่อยเป็นสุข เพื่อนๆท่านใดสนใจผานดันดินของชวนฟ้านะครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรที่ใต้ลิงก์นี้ หรือ เพจชวนฟ้าเกษตรอินทรีย์ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจช่องชวนฟ้า Channel และเพจชวนฟ้าเกษตรอินทรีย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชวนฟ้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ